สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวของ Black Clover โดยเนื้อหาในคลิปนี้ที่เราจะมาคุยกันก็จะเป็นเรื่องราวของ Black Clover ในตอนที่ 299 ซึ่งมังงะของ Black Clover ในตอนนี้มีชื่อตอนประมาณว่า เสียงแห่งความตาย โดยเริ่มต้นเนื้อหาในมังงะในตอนนี้มาก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่โนเอลออกจากร่างสปิริตได้แล้วก็ร่วงลงกับพื้น และหลังจากนั้นเมกิคิวร่านี่ก็ได้บอกนะว่าพวกโนเอลพ่ายแพ้แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ และแถมตอนนี้ร่างสปิริตได้ของเธอ มันก็ได้สลายหายไปจนหมด เพราะฉะนั้นในตอนนี้เธอนั้นไม่มีความสามารถที่เอาชนะฉันอีกต่อไป และถึงแม้ว่าเธอจะพยายามโจมตีฉันมาเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าพลังพวกนั้นก็ไม่มีทางเข้าใกล้ฉันได้ และแถมตอนนี้เวทมนต์เน่าเปื่อยของฉัน มันก็ได้แผ่ขยายไปทั่วพื้นที่โดยรอบแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะมีใครมาช่วยพวกเธอได้ และถึงแม้ว่าจะมีใครปรากฏตัวขึ้นก็ตาม แต่ว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเพียงเท่านี้เพียงพอหรือยังที่มันจะทำให้พวกเธอนั้นยอมแพ้ฉัน หรือว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นะมันคือความสุขของพวกมนุษย์กันล่ะ และในขณะที่เมกิคุล่านั้นกำลังพูดอยู่นั้น เวทมนต์ของเธอนั้นก็ได้แผ่ขยายไปทั่วพื้นที่ โดยที่โนเอลที่อยู่ในร่างปกติ เธอนั้นก็ทำได้แค่ก้มหน้าและก็เจ็บใจเท่านั้น แต่ว่าจู่ๆกาจาที่ถูกโลโลปจิก้าใช้มือขวาของปีศาจแทงทะลุท้อง จู่ๆเขานั้นก็ได้ชูมือขึ้นมาแล้วก็ใช้เวทมนต์ และหลังจากนั้นโนเอลนั้นก็ได้เห็นหน้าของกาจา เหมือนกับว่ากาจาในตอนนั้นจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้โนเอลนั้นฮึดสู้อีกครั้ง แล้วก็กำหมัดเตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ ส่วนทางด้านกาจานั้นก็ได้ใช้มือทั้งสองข้างของเขาจับไปที่หัวของโลโลปจิก้าในร่างปีศาจ แล้วก็ได้พูดนะว่าฉันสัญญา ว่าเธอจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรทั้งนั้น ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยท่านโลโลปจิก้า และหลังจากนั้นกาจานั้นก็ได้ใช้เวทมนต์สายฟ้า เพื่อทำให้โลโลปจิก้าในร่างปีศาจนั้นไม่สามารถขยับได้ ถึงแม้ว่าเวทมนต์ของเขานั้นจะอยู่ได้ไม่นานก็ตาม และหลังจากที่กาจานั้นใช้เวทมนต์เสร็จ เขานั้นก็ได้พุ่งตัวผ่านโลโลปจิก้า แล้วก็ได้มีฉากย้อนอดีตนะว่าในตอนนั้น กาจาตั้งแต่สมัยยังเด็ก เขานั้นได้ตัดสินใจกวาดล้างศัตรูทั้งหมดแทนราชินีของเขา และแถมกาจานั้นยังอุทิศตัวเอง เพื่อคอยปกป้องอาณาจักรฮาร์ดอีกด้วย แต่ว่าด้วยความผิดพลาดของเขา มันก็เลยทำให้โลโลปจิก้านั้นถูกคำสาป และแถมเหตุการณ์เมื่อครึ่งปีที่ผ่านมา มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่เมกิคิวล่าและกเวนิก้าบุกเข้ามาโจมตีที่อาณาจักรฮาร์ดอีกด้วย กาจาก็เลยคิดนะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันเป็นความผิดของเขากาจานั้นก็เลยบอกโลโลปจิก้านะว่า เขาไม่เหมาะที่จะได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์ แต่ว่าโลโลปจิก้านั้นก็ได้ปฏิเสธแล้วก็บอกนะว่า มันไม่จริงสักหน่อย เห็นหรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่ แถมถ้าเกิดว่าเธอไม่มาช่วยนะฉันก็คงจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขที่สุดนะนั่นก็คือทุกคนในอาณาจักรนั้นยังปลอดภัย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะนายนะ กาจา ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน โดยในตอนนั้นกาจาที่กำลังพุ่งไปนั้นก็ได้คิดนะว่า สิ่งที่คุณทำนั่นคือการปกป้องผู้คน อาณาจักรฮาและก็ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้สิ่งนั้นได้ครอบงำคุณไปแล้ว และนี่มันน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการ ฉันคงจะไม่เหมาะที่จะเป็นผู้พิทักษ์จริงๆนั่นแหละ เพราะว่ามากกว่าการปกป้องอาณาจักร ฉันต้องการจะปกป้องคุณมากกว่า ฉันคงไม่สามารถปล่อยให้คุณตายได้ และฉันก็คงไม่สามารถปล่อยให้คุณน่ะฆ่าฉันให้ตายได้เหมือนกัน และแน่นอนว่าฉันน่ะจะไม่ตายจากบาดแผลที่คุณทำหรอกนะ ฉันจะเปลี่ยนพลังชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมด ให้กลายเป็นพลังเวทมนต์เพื่อกำจัดปีศาจตนนั้น ที่นี่ตอนนี้ และคราวนี้ฉันจะเป็นฝ่ายช่วยเธอให้ได้ ซึ่งหลังจากพูดจบ กาจานั้นก็ได้พุ่งเข้ามาอยู่ตรงหน้าเมกิคูล่า และเขานั้นก็ได้ใช้พลังเวททั้งหมดของเขา ใช้พลังเวทมนต์สายฟ้าขั้นสูงสุดอโพคาลิปแอโทซาจนเมกิคูล่านั้นร่างแตกสลายแล้วก็หายไป ส่วนวานิก้าที่เป็นร่างต้นนั้นก็ได้แยกจากเมกิคูล่าในตอนนั้น ซึ่งความรุนแรงจากเวทมนต์ของกาจา มันก็ทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ทะลุกำแพงปราสาทจนพังไปหลายชั้น และเมื่อโนเอลได้เห็นแบบนั้นก็เลยพุ่งเข้ามาแล้วก็บอกนะว่า การโจมตีแค่ครั้งเดียว แม้ว่าตอนนี้ฉันจะอ่อนแอ แต่ว่าพลังนี้สามารถจัดการเธอที่ถูกกาจาเปิดช่องว่างไว้ให้แล้วได้แน่ และในตอนนั้นโนเอลนั้นก็ได้ใช้เวทน้ำเสกดาบขึ้นมา แต่ว่าก่อนที่จะได้โจมตีโนเอลนั้นก็ต้องตกใจนะฮะ เพราะว่าตรงหน้าของโนเอลในตอนนั้น คือร่างของกาจาที่เต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับเงาปริศนาที่เหมือนกับว่าจะเป็นร่างปีศาจของเมกิคิวล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ในตอนที่กาจานั้นกำลังโจมตี และก่อนที่ร่างกายของเมกิคิวล่านั้นกำลังจะแตกสลาย ในตอนนั้นก็จะมีเงาดำบางอย่างที่แยกตัวออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะว่าในตอนหน้า เงาดำปริศนานั้นจะปรากฏตัวออกมาในรูปร่างแบบไหนกันแน่ โอเค และเนื้อหาของ Black Clover ในตอนนี้เนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา และวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ